รบกวนนะครับคือเราแบบ อยากมีผัว คือเราอยากจะทำคอนเทนต์กับแฟน เห็นเพื่อนเราทำคอนเทนต์กับแฟนหลาย ๆ คนรอบตัวอะไรอย่างเงี้ยเราอยากมีคอนเทนต์กับแฟนบ้างไม่ ไม่ได้อยากเป็นไอดอลของการเป็นไปครับเมียครับผู้ชายเข้าได้จริง ๆ นะครับ คือการที่เราแบบว่าคิดว่าเฮ้ยอินทนนท์คุยเก่ง อินทนนท์แบบมีมนุษยสัมพันธ์หรืออย่างนั้นอย่างนี้คือเราทำเพื่อคอนเทนต์สุดท้ายแล้วนั้นเรารักแฟนแล้วเราจะดูแลแฟน เรามีประกันสังคมให้แฟน เรามีในส่วนของบ้านตอนนี้บ้านแล้วก็มีทีวี เจ็ดสิบเจ็ด นิ้วมีเตียงอันนุ่มมาก แล้วก็เรามีประกันสุขภาพตอนนี้คือเข้ามาอยู่ได้เลย แค่แพ็คกระเป๋ามานะครับอินทนนท์ยังโสดอยู่มาจีบกันได้นะครับผมทุกคนตกใจว่าเป็นขนาดนั้นเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วณตอนนี้ที่อัปเดตล่าสุดนะครับก็คือ ตอนนี้ดีขึ้นแต่ว่ายังปวดอยู่อาการดีขึ้นบอกแฟนๆไม่ต้องเป็นห่วงครับแต่ว่าอาจจะต้องอาจจะต้องดูอีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเหมือนอยู่ๆแล้วมันมันปวดมากมันจี๊ดมากอะไรอย่างเงี้ยเหมือนประมาณว่าเจดบอกว่าเหมือนก้ม ก้มลงไปหยิบของแล้วผิดท่าหมายถึงว่าก้มปุ๊บแล้วมันกรึกไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยเหมือนแบบ เหมือนมันกลายเป็นนะนั่นแหละหมอเขาวินิจฉัยว่าน่าจะเป็นเรื่องการแบบหมอนรองกระดูกเสื่อมแต่ว่าอันเนี้ยจะต้อง เอ็ม อาร์ ไอ อีกทีหนึ่งว่าว่ามันเสื่อมยังไงหรือมันเป็นขั้นไหนอะไรเงี้ยอันนี้ต้องรอเจดมาปู อ๋อ
ล่าสุดคุณไปเป็นพยาบาลดูแลแฟน เป็นไงแฟนคุณไปไปท่าไหนคะ
คือเราเพิ่งจะเปิดใจคบกันจริงจังอะครับแล้วก็ทางเขาก็อาจจะปักแข็งอยู่อะไรเงี้ยเนาะอันนี้เป็นมโนของเรามโนแจ่มภาพของเราคือจริงๆแล้วว่าวันนั้นนะเป็นวันที่หนูไปโปรโมทซีรีส์ด้วยกันเลขาคิม แล้วแล้วหนูก็ไปถึงก่อนแล้วเขานัดเขานัดเท่ากันคือนัดแปดโมงแล้วก็มีโทรศัพท์สายหนึ่งเข้ามาเป็นตัวเจก็คือเจษพิพัฒน์โทรเข้ามาบอกว่ามึง เออคือกูอยู่โรงพยาบาลนี่ก็แบบฮะอยู่โรงพยาบาลอะไรอะนางก็บอกว่าเออกูหมอนรองกระดูกปิ้นหนูก็แบบฮะ เลยแล้วคือวันนี้เป็นวันที่เขาจะต้องแบบเออเป็นการโปรโมทเลยอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยไปบอกพี่บัวที่เป็นพี่พี่เป็นนางเอกอะไรเงี้ยพี่บัวเจดเออไม่ได้มานะทุกคนตกใจว่าเป็นขนาดนั้นเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วณตอนนี้ที่อัปเดตล่าสุดนะครับก็คือ ตอนนี้ดีขึ้นแต่ว่ายังปวดอยู่ คือหมายถึงว่าวันนี้ไป check up มาน่าจะปวดอยู่เพราะหนูเพิ่งคุยกันก่อนที่จะมางานนี้เลยอะไรเงี้ยว่าว่าว่าอาการดีขึ้นบอกแฟนๆไม่ต้องเป็นห่วงครับแต่ว่าอาจจะต้องอาจจะต้องดูอีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเหมือนอยู่ๆแล้วมันมันปวดมากมันจี๊ดมากอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นถามนั่งก็ปวดเหมือนยืนก็ปวดอะไรเงี้ยนอนน่าจะแบบโอเคสุดอะไรเงี้ยครับอืมก็เลย
สาเหตุไหม
สาเหตุเห็นเห็นเห็นตอนนั้นเราคุยกันนะเหมือนเหมือนประมาณว่าเจดบอกว่าเหมือนก้ม ก้มลงไปหยิบของแล้วผิดท่าหมายถึงว่าก้มปุ๊บแล้วมันกรึกไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยเหมือนแบบ เหมือนมันกลายเป็นนะนั่นแหละหมอเขาวินิจฉัยว่าน่าจะเป็นเรื่องการแบบหมอนรองกระดูกเสื่อมแต่ว่าอันนี้จะต้อง เอ็ม อาร์ ไอ อีกทีหนึ่งว่าว่ามันเสื่อมยังไงหรือมันเป็นขั้นไหนอะไรเงี้ยอันนี้ต้องรอเจดมาพูดใช่
ว่าเราพบพลาดเป็นดูแ
ใช่ดูแลไม่ด่ากันหนึ่งวันครับปกติจะโดนด่าแล้ววันนั้นเป็นวันที่เจดไม่ด่าหนูเลยเป็น feel แบบว่าเราก็แบบเป็นแบบ อ่ะเอาอย่างนี้แล้วกันวันเหมือนพยายามทำตัวเป็นศรีภรรยา ซื้อมันเผามาให้กินดูแลหาข้าวเข็นรถพาไปเข้าห้องน้ำเปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุดอะไรเงี้ยเป็นหนูโหมดอะไรเงี้ยก็ก็ให้เขาเห็นถึงความดีของเราสักนิดนึงก็ยังดี นะครับแต่ก็ยังด่าเราเหมือนเดิม ครับ
ก็คือพอหมดวันนั้นก็คือเหมือนเดิม
ก็เราก็ถามไถ่อาการตลอดเพราะเราก็เป็นห่วงเพราะว่าเหมือนเราฟังว่าหมอนรองกระดูกปลิ้นมันก็ดูหนักหน่วงมากอะครับมันหมายถึงว่าเราก็ตกใจว่าเฮ้ยเพื่อนเราจะโอเคขนาดมันถึงว่ามันจะ recovery ได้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 เป็นยังไงบ้างเพราะงานมันก็เยอะอะไรอย่างเงี้ยก็คอยให้กำลังใจแล้วก็คอยโทรหาตลอดแต่ว่าก็ ก็ไม่ค่อยรับ ส่วนใหญ่ก็จะหลับเพราะว่าทานยาไปอันนี้เรื่องจริงใช่ไม่ค่อยจะรับครับ ยังโสดอยู่ครับใช่ยังโสดอยู่ อ๋อยังไม่ได้ถามเนาะโอเค ผู้หญิงใช่ไหม คือ คือผมต้องบอกก่อนเลย <laughs> ว่าผมอาจจะไม่รู้ผมเท่ตรงไหนคือทุกคน <laughs> อายไลเนอร์สักนิดนึงกับแก้มกับปากกับการแบบว่าเราเนาะคือเราอยากจะบอกตรงนี้ว่า คือถ้าเป็นแฟนทางโซเชียลมีเดียได้แบบติดตามทาง TikTok จอยแบบว่าเมนแอลเมนอะไรเงี้ยอ่ะเราจอยแต่ถ้ามาเจอตัวจริงแล้วพี่โน้ตเป็นเมียเป็นเป็นเป็นหนูเป็นเมียให้หน่อยเป็นเมียหนูก็ได้หรือหนูเป็นผัวพี่ก็ได้รบกวนนะครับคือเราแบบ อยากมีผัว มากๆเลยครับตอนนี้คือ ใจหนึ่งคือแบบ คือเราอยากจะทำคอนเทนต์กับแฟนเห็นเพื่อนเราทำคอนเทนต์กับแฟนหลายๆคนรอบตัวอะไรอย่างเงี้ยเราอยากมีคอนเทนต์กับแฟนบ้างไม่ ไม่ได้อยากเป็นไอดอลของการเป็นไปครับเมียครับ
มีเยอะไหมที่เข้ามาพี่นนท์มาเป็น
ช่วงนี้ช่วงนี้ต้องบอกว่าเยอะมากทั้งในโซเชียลมีเดียแล้วเวลาเราออกกองเราไปงานอีเวนต์หรือไปต่างๆอะไรเงี้ยช่วงนี้เยอะมากจริงผมก็งงเหมือนกันครับว่า ผมเท่ตรงไหน ครับยังยังยังถามย้ำอยู่ใช่
หรือช่วงนี้เราเป็นชายแท้ก่อน
เออ
เพราะเราก็ชอบทำคอนเทนต์ชายแท้ไง
อืมจริงๆคอนเทนต์ชายแท้เหมือนเรารู้สึกว่า พอเขาแซวเรามาหนักๆอ่ะเราก็เลยอยากจะแบบเออเอาลองดูซิว่ามันยังมันยังได้อยู่ไหมแล้ววันนั้นลงคลิปไปตื่นเช้ามาคนดูสองล้านแล้วแบบ เฮ้ยเขาชอบ ตุ๊ดแอปหรอแบบเราแบบนี้หรออะไรอย่างเงี้ยเออก็ก็ก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่อืม ฉันไม่เปิดใจครับ ไม่เปิดใจ
เดี๋ยวนะเธอเธอตัดเลยเหรอเธอตัดบทอย่างนี้เลยเหรอ
ตัดความสัมพันธ์เลยดีกว่าอย่าให้มันเกินกว่านี้นะครับแต่ว่าน่ารักทุกคนน่ารักมากเหมือนทุกคนเข้ามาจอยแล้วทุกคนก็เหมือนแบบว่าพี่นนท์พี่นนท์พี่นนท์แล้วคือณปัจจุบันนี้นะครับเออในในในขณะที่เราสัมภาษณ์สื่อแบบเยอะแยะมากมายหมายถึงว่าเราเราคิดว่าตัวเป็นดาราแล้วนะครับคนยังทักชื่อนนทนนท์อยู่เลย นะครับคือสงสารคุณนนทนนท์มากเมื่อกี้ทางทีมงานบีบงานยังเดี๋ยวคุณนนทนนท์ขึ้นไม่ใช่นะครับอินทนนท์นะครับยังหลายคนยังจำผิดอยู่นะครับก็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 ฝากไว้ตรงนี้ด้วย พี่ว่าไงอ่ะหนูเป็นไทยนิยมปะล่ะ ช่วงนี้เหรอครับ คือล่าสุดกลับบ้านไปหายายยายบอกว่าให้แต่งงานกับใบเฟิร์น
นี่เออนี่ไงนี่ไง มันได้เลยนะ
คือเราเป็นเพื่อนกันมานานมากจนเราแบบ คือเรามองหน้าเรารู้กันแล้วว่ามันไม่ได้จริงๆอ่ะ
อ่ะต่างคน
อ่ะก็ได้ก็เดี๋ยวแต่งเลยก็กันทั้งนั้น
ก็ต่างคนต่างโสดไงเห็นไหม
แต่คนต่างโสดแต่ว่า ยังย้ำอยู่ว่าผมชอบผู้ชายบ่ได้ชอบแม่ยิงแล้วคือยายอ่ะเขาฝังใจว่าตอนนั้นใบเฟิร์นมางานบวชที่เชียงรายมันบวชเชียงรายไงแล้วเหมือนเขาบอกว่าแม่ยิงคนนี้งามเนาะแล้วก็บอกว่าเป็นเพื่อนเราเป็นดาราเขาดังมากเลยตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนนี้เขาก็ยังดังอยู่ยายบอกเออหาคนใหม่เตอะเอาเป็นแม่ยิงเนอะ <laughs> อยู่อย่างนั้น ครับก็
คือยายก็ยังย้ำอยู่
ยังย้ำอยู่แต่ว่าฝาก ฝากถึงยายเนอะถ้าดูบ่ดูก็บ่ว่ากันแต่ว่า ยังไม่ผัว ครับ ฝากถึงคนที่แอบรักนะครับก็ ก็ได้แค่แอบไปก่อนก็ได้ครับเพราะว่า ตัวจริงก็ตอนนี้ก็ยังดูแลคุณเจษพิพัฒน์อยู่ไปเรื่อยๆครับก็ยังไม่ได้เปิดใจให้ผู้หญิงเท่าไหร่ครับก็ยังชอบผู้ชายแล้วก็ยังอยากให้มีแฟนตลอดเวลาทุกลมหายใจทุกขณะจิตนะครับตอนนี้ทุกคอนเทนต์ก็ยังเป็นแฟนอยู่แล้วก็อยากมีแฟนตลอดเวลาผู้ชายเข้าได้จริงๆนะครับคือการที่เราแบบว่าคิดว่าเฮ้ยอินทนนท์คุยเก่งอินทนนท์แบบมีมนุษยสัมพันธ์หรืออย่างนั้นอย่างนี้คือเราทำเพื่อคอนเทนต์สุดท้ายแล้วนั้นเรารักแฟนแล้วเราจะดูแลแฟนเรามีประกันสังคมให้แฟนเรามีในส่วนของบ้านตอนนี้บ้านแล้วก็มีทีวีเจ็ดสิบเจ็ดนิ้วมีเตียงอันนุ่มมากแล้วก็เรามีประกันสุขภาพตอนนี้คือเข้ามาอยู่ได้เลยแค่แพ็คกระเป๋ามานะครับอินทนนท์ยังโสดอยู่มาจีบกันได้นะครับผม
นี่คือบอกคนแอบรักหรือขายของวะ
พี่เอาไปลงให้หนูด้วยนะ เออพี่ฮะ อยากได้พูดแบบไหน คือตอนเมื่อก่อนเคยคิดว่าอยากได้นั่นได้นี่ตอนนี้ใครก็ได้ที่ไม่ใช่ผู้หญิง <laughs> จีบได้หมดเลย นะครับ
ใครบ้านแดงก็ได้
ได้หมดขอบพระคุณนะคะขอบคุณนะครับ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ